สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาไปดูวิธีการรีสกิลแล้วก็ status ครับสำหรับคนที่ต้องการรีสกิลแล้วก็ status ดูได้ที่คลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีไว้สักนิดนึงครับ นั่นก็คือร้าน Powerpay ใครสนใจเติมเงินก็สามารถเติมได้ที่ร้าน Powerpay ครับ อันนี้ก็คือโปรโมชั่นของตัวเกม ROX ครับ วิธีการก็ง่ายๆ เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ @powerpay หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง อันนี้เป็นลิงก์ของ Facebook Fanpage นะครับ สามารถติดต่อไปที่ทีมงานได้ แล้วก็ทีมงานก็จะส่งลิงก์มาให้นะครับ เราเพียงแค่คลิกลิงก์เข้าไปที่ร้าน Powerpay แค่นี้เราก็สามารถเข้าไปเติมเกมได้แล้วครับ และก่อนจะสรุปการซื้อนั้นอย่าลืมนะครับ ตรงช่องสนับสนุนก็สนับสนุนตรงช่อง blackz Channel ไว้สักนิดนึงครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับสำหรับวิธีการรีสกิลแล้วก็ status นั้นก็เหมือน ROM เลยครับ ก็คือซื้อไอเทมมารีนั่นเองครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปที่พิกัดที่ NPC ขายตัวไอเทมรีสกิลแล้วก็ status นะครับสำหรับเมืองที่ขายไอเทมสองชิ้นนี้ก็คืออยู่ที่เมืองอัมเปต้าครับ ที่ World Map ก็จะอยู่ที่เมืองอยู่ด้านล่างมุมขวาตรงนี้นะครับ วิธีการไปเมืองอันเปต้านั้นก็ไปง่ายครับ เพียงแค่เราวาร์ปที่คาฟ้าเท่านั้นเองครับ อันนี้เราก็วาร์ปไปที่คาฟ้า เลือกวาร์ปไปที่เมืองอันเบต้า พอเรามาถึงเมืองอันเบต้าเรียบร้อยแล้วเราก็เปิด map ขึ้นมาครับ ให้ดูรูปตัวไอคอนเป็นรูปเหมือนหินตรงนี้ครับ เป็นหินเป็นคริสตัลพอเรามาถึงแล้วก็คือ NPC พ่อค้าคริสตัลร้านนี้ครับ เราคลิกเข้ามาที่ร้านค้าร้านนี้เราก็เลือกร้านคริสตัลก็จะมีไอเทมขายค่อนข้างเยอะครับ และที่สำคัญก็คือมีไอเทมรีสกิลก็คืออันนี้ครับ และไอเทมรีสเตตัสก็คืออันนี้ครับสำหรับไอเทมรีสกิลแล้วก็ status นั้นจะใช้เป็นเพชรปีกหรือเพชรแดงนั่นเองครับ อันละ ห้าพัน แต้มครับ ถือว่าราคาค่อนข้างสูงทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องรีบรีสกิลหรือ status ก่อนก็ได้นะครับ ใช้สกิลแล้วก็ status ที่เราอัพไปก่อนก็ได้ครับ ถ้าเกิดเรามีเพชรเหลือเยอะเพียงพอแล้วค่อยมาซื้อทีหลังก็ได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากร้าน Powerpay ไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ